Welcome to back my YouTube channel เครื่องบินรบที่จะเปลี่ยนสงครามทางอากาศตลอดกาลเผยโฉมปี สองพันยี่สิบห้า ในปี สองพันยี่สิบห้า โลกได้เข้าสู่ยุคใหม่ของเทคโนโลยีการทหารที่ล้ำหน้าเกินจินตนาการ เมื่อประเทศผู้นำด้านอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศได้เผยโฉม เครื่องบินรบล่องหนรุ่นใหม่ล่าสุด ซึ่งหลายฝ่ายเชื่อว่ามันจะกลายเป็นหมากสำคัญในสงครามทางอากาศของอนาคต เครื่องบินรบลำนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่พาหนะทางทหารธรรมดา แต่มันคือผลลัพธ์ของความก้าวหน้าทางวิศวกรรม การวิเคราะห์ข้อมูลการออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ และเทคโนโลยี เอ ไอ ที่รวมกันอย่างไร้รอยต่อ ดีไซน์ล้ำสมัยสะท้อนความเหนือชั้น ตัวเครื่องของเครื่องบินรบรุ่นนี้ถูกออกแบบให้มีลักษณะล่องหนอย่างแท้จริงด้วยเส้นสายที่คมชัดการเคลือบผิวด้วยวัสดุดูดกลืนคลื่นเรดาร์ Radar Absorbing Material และพื้นผิวสีดำด้านช่วยลดการตรวจจับโดยระบบเรดาร์ขั้นสูงของศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมีการออกแบบช่องไอเสียของเครื่องยนต์แบบพิเศษที่สามารถลดการแผ่ความร้อนอินฟราเรด Infrared Signature ซึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดที่ศัตรูมักใช้เพื่อติดตามเครื่องบินรบ ทำให้เครื่องบินลำนี้สามารถล่องหนได้ทั้งในแง่ของคลื่นวิทยุและความร้อน ขุมพลังแห่งอนาคต เครื่องบินรบรุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับ เครื่องยนต์คู่พลังแรงสูงที่ใช้เทคโนโลยีการเผาไหม้ขั้นสูงแบบ Afterburner ช่วยให้เร่งความเร็วทะลุแมคสองได้อย่างง่ายดายไม่เพียงแต่จะเร็วเท่านั้นแต่ยังคงประสิทธิภาพด้านพลังงานและการควบคุมอุณหภูมิ ทำให้สามารถบินในภารกิจไกลๆได้โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงระหว่างทาง ระบบขับเคลื่อนยังมีความสามารถในการควบคุมแบบ Vector Thrust หรือการบังคับทิศทางของไอพ่นช่วยให้เครื่องบินสามารถเคลื่อนไหวแบบพลิกแพลงได้แม้อยู่ในสภาวะที่ไม่มีแรงยก High G Maneuver ห้องนักบินสุดล้ำพร้อม เอ ไอ อัจฉริยะ ห้องนักบินของเครื่องบินลำนี้ไม่ได้เหมือนกับเครื่องบินรบทั่วไปในอดีตอีกต่อไป ภายในเต็มไปด้วยหน้าจอดิจิทัลแบบสัมผัส แผงควบคุมแบบโฮโลกราฟิก และระบบควบคุมด้วยเสียงที่ทำงานร่วมกับ เอ ไอ นักบินสามารถสั่งการผ่านเสียงหรือแม้แต่เพียงสายตาได้ทันที ทำให้การตอบสนองในสนามรบรวดเร็วและแม่นยำมากขึ้น อีกทั้ง เอ ไอ ภายในยังสามารถวิเคราะห์ภัยคุกคามล่วงหน้า คำนวณเส้นทางการบินที่ปลอดภัยที่สุด และเตือนอันตรายแบบเรียลไทม์ ระบบอาวุธอัจฉริยะ อาวุธของเครื่องบินลำนี้ไม่ใช่เพียงแค่จรวดและปืนกลทั่วไป แต่มีการติดตั้งอาวุธเลเซอร์ความเข้มสูง ขีปนาวุธนำวิถี เอ ไอ และระบบรบแบบอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถรบกวนสัญญาณของศัตรูได้ อีกทั้งยังสามารถยิงอาวุธได้แม้ยังไม่เห็นเป้าหมายด้วยตาเปล่า โดยอาศัยระบบเรดาร์ สามร้อยหกสิบ องศา และระบบตรวจจับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ทำให้สามารถจัดการกับเป้าหมายได้จากระยะไกลก่อนที่ศัตรูจะทันรู้ตัว การทำงานร่วมกับโดรนและ ยู เอ วี จุดเด่นอีกประการหนึ่งของเครื่องบินรบปี สองพันยี่สิบห้า คือความสามารถในการประสานงานกับฝูงโดรนติดอาวุธ Wingman ยู เอ วี เอส ได้อย่างเต็มรูปแบบนักบินสามารถควบคุมหรือออกคำสั่งกับโดรนหลายลำในขณะเดียวกัน เพื่อให้โดรนทำหน้าที่เป็นผู้ลอบโจมตี สอดแนมหรือแม้แต่เบี่ยงเบนความสนใจของศัตรู การทำงานแบบมนุษย์ร่วมกับ เอ ไอ นี้เป็นแนวทางใหม่ขององค์การรบทางอากาศ ที่ทำให้ภารกิจเสี่ยงน้อยลงแต่มีประสิทธิภาพสูงขึ้นมาก เทคโนโลยีล้ำหน้าเท่ากับความได้เปรียบเชิงกลยุทธ์ ในสนามรบแห่งอนาคตการมองเห็นก่อนยิงก่อนและหนีได้ก่อนคือหัวใจสำคัญของชัยชนะเครื่องบินรบปี สองพันยี่สิบห้า ลำนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อให้เหนือกว่าคู่ต่อสู้ในทุกด้าน ตั้งแต่การพรางตัวการโจมตีไปจนถึงการหลบหลีกและการกลับฐานอย่างปลอดภัย ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าเครื่องบินรบลำนี้สามารถลดการสูญเสียชีวิตนักบินได้อย่างมาก และเพิ่มโอกาสในการป้องกันภัยคุกคามรูปแบบใหม่ เช่นโดรนลอบโจมตีหรือขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง บทสรุป จุดเปลี่ยนนะคะองค์การสงคราม การเผยโฉมเครื่องบินรบลำนี้ในปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่เพียงแค่ก้าวใหญ่ของเทคโนโลยีทางทหาร แต่ยังเป็นสัญญาณเตือนว่ารูปแบบของสงครามทางอากาศจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง มนุษย์นักบิน เอ ไอ และเครื่องจักรจะต้องทำงานร่วมกันมากกว่าที่เคย และสำหรับหลายประเทศนี่คือแรงผลักดันให้ต้องเร่งพัฒนาเทคโนโลยีให้ทันก่อนจะถูกทิ้งไว้ข้างหลังในสนามรบแห่งอนาคต เครื่องบินรบลำนี้ไม่ใช่แค่ เครื่องบิน แต่มันคือ อนาคตแห่งการต่อสู้บนฟ้า หากคุณต้องการเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษ เสียงบรรยาย หรือสคริปต์สำหรับวิดีโอจากเนื้อหานี้ ผมสามารถจัดให้ได้เช่นกันครับ